นะคะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนผ่านมาแล้วล่ะ ใน ชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะในเรื่องของอ่านเสริมโดยคุณครูให้ อ่านเรื่องควายหงานกับผักหวานป่าใช่ไหมคะ โดยให้เด็กๆจับใจความสำคัญของเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆแล้ว แต่วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความเหมือนเดิมใช่ไหมคะ มีบางคนนะคะที่ส่งงานเชื่อคนเดียวก็คือเด็กหญิง ปีพรนะคะเจริญล่าส่งงานเมื่อวานมานะคะน่ารักเรียบร้อยมากเลยนะคะต่อไปนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันก่อนนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะที่เราจะเรียนนะคะ เด็กๆเตรียม สมุดขึ้นมาไว้เลยค่ะ สมุดขึ้นมาไว้รอเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะเด็กๆมาดู วิดีโอที่เกี่ยวกับ การอ่านจับใจความกันก่อนนะคะ เด็กๆได้ดูกันก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะคะเด็ก ไปฟังนะคะลูก ดูนะคะ คุณครูเช็คชื่อตามคนที่เรียนนะ
ย่อหน้าหนึ่ง เป็นใจความสำคัญ และประโยคที่ขยายใจความสำคัญหลังประโยค เช่น ตัวอย่าง บางย่อหน้าประโยคใจความสำคัญเขียนไว้ตอนต้นย่อหน้า บางย่อหน้าประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า หน้า ประโยคใจความสำคัญอยู่ทั้งตอนต้นและตอนท้ายด้วย ประโยค ตอนกลางของย่อหน้า ตอนต้นและตอนกลางของย่อหน้าก็มีตัวอย่างเช่น การอ่านจับใจความสำคัญที่อยู่ตอนต้น การถนอมอาหาร ช่วยให้เรามีอาหารรับประทานทุกฤดู เช่น มีมะม่วง มีทุเรียน รับประทานตลอดปี แต่จะเป็นมะม่วงกวน มะม่วงแผ่น มะม่วงดอง มะม่วงแช่อิ่ม หรือทุเรียนกวน ซึ่งมีรสชาติต่างไปจากมะม่วงและทุเรียนสดๆ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญที่อยู่ตอนต้นและตอนท้าย การใช้ดินประสิวในอาหารมากเกินกำหนด จะทำให้เกิดพิษต่อทางเดินอาหาร ไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องร่วง อุจจาระเป็นเลือด และยังทำให้ปวดศีรษะ นอกจากนั้นดินประสิวในอาหารยังอาจทำให้เกิดสารชื่อไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งด้วย และตัวอย่างสุดท้ายคือ ตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญที่อยู่ตอนต้น ตอนกลาง และตอนท้าย ขนมประเภทกวน เชื่อม แช่อิ่ม จะมีรสหวานมาก บางครั้งจะมองเห็นน้ำตาลติดเป็นเกล็ดขาว เช่น มะตูมเชื่อม กล้วยกวน ฟักแช่อิ่ม จะเก็บไว้รับประทานได้หลายวันโดยไม่เสีย การทำอาหารในลักษณะนี้เป็นการช่วยให้อาหารน่ากินขึ้น นอกจากจะเป็นการประหยัดรายจ่ายและอาหารมากขึ้นด้วย
แล้วนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือ วิดีโอที่เกี่ยวกับ การอ่านจับใจความนะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเนื้อความเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆดูอ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ เขาบอกว่าการอ่านจับใจความสำคัญใช่ไหมคะ การอ่านจับใจความสำคัญหมายถึงอะไรคะเด็กๆไปเลยนะคะ การอ่านที่มุ้ง นะคะ การอ่านจับใจความสำคัญหมายถึงการอ่านที่ หาสาระของเรื่องหรือ ข้อ หรือของหนังสือแต่ละเล่มที่ เป็นส่วนใจความสำคัญ และมีส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่องอันนี้ก็คือความหมายนะคะเด็กๆความสำคัญหมายถึงอะไรคะใจความสำคัญหมายถึง ข้อความที่มีสาระคุม ข้อความอื่นๆในย่อหน้าหรือเรื่องนั้น ทั้งหมด ทำให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจเรื่องได้ง่ายนะคะ โดยมีข้อความอื่นๆเป็นเพียงส่วนขยายใจความเท่านั้น ข้อความหนึ่งหรือตอนหนึ่งจะมีใจความสำคัญ ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวนะคะนอกจากนั้นยังเป็นใจความสำคัญรองนะคะ ตัวความหรือขยายใจความหมายถึง ประโยคที่ช่วยขยายเนื้อความของใจความสำคัญ สนับสนุน แสดงตัวอย่างเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจมากขึ้น ในแต่ละย่อหน้าอาจมีตัวความหลายหลายประโยคได้ อันนี้นะคะก็คือความหมายกับใจความสำคัญนะคะ แยกให้ออกนะคะว่าอันไหนเป็น ความสำคัญ ว่าการอ่านจับใจความสำคัญ ไปนะคะเด็กๆมาดู การอ่านออกเสียงการอ่านออกเสียงคือ การที่เราอ่านผ่าน การที่เราอ่านผ่านต้องอ่านออกเสียงตามเนื้อเรื่องใช่ไหมคะเนื้อเรื่องที่อาจ จะอ่านให้ผู้อื่นฟังจนเกิดการอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง ของการอ่านในใจคือการอ่านโดยไม่ออกเสียงใช่ไหมคะ การอ่านจับใจความสามารถอ่านได้ทั้งอ่านออก เสียงและก็อ่านในใจเห็นไหมคะ การอ่านใจความเราจะสามารถอ่านได้ทั้ง ออกเสียงและใจความนะคะ ก็เป็นการอ่านเพื่อหาส่วนอะไรคะเด็กๆการหาส่วนที่สำคัญของเรื่องใช่ไหมคะที่เรียกว่าใจความ หรือใจความสำคัญ อันนี้การอ่าน แดง สีแดงเห็นไหมคะ สีแดงเห็นไหมคะ อันนี้คือ การอ่านเพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่อง เราจะเรียกว่าใจความหรือว่าใจความสำคัญใช่ไหมคะ ตรงข้ามกันกับพลความนะคะอันนี้อ่านว่าพลความนะคะหมายถึงส่วนที่ไม่สำคัญ ใจความจะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆแยกออกนะคะอันนี้อ่านว่าพลความนะคะอันนี้อ่านว่าพลความ นะคะ หมายถึงส่วนที่ไม่สำคัญ ที่ไม่สำคัญ ใจความจะอยู่ตามย่อหน้า ต่างๆใช่ไหมคะเด็กตามย่อหน้าต่างๆของเรื่องที่อ่าน อาจจะอยู่ส่วนท้าย ส่วนต้น ส่วนกลางหรือว่าส่วนย่อหน้าก็ได้นะคะแยกให้ออกนะคะว่าไหนเป็นใจความสำคัญแต่ถ้าใจความสำคัญก็จะเรียกว่าใจความใช่ไหมคะหรือใจความสำคัญ ตรงกันข้ามกับพลความ พลความใช่ไหมคะก็คือส่วนที่ไม่สำคัญใช่ไหมคะส่วนที่ไม่สำคัญใจความอาจจะอยู่ย่อหน้าต่างๆหรือว่าอาจจะอยู่ส่วนต้นส่วนกลาง ท้ายหรือย่อหน้าอื่นก็ได้นะคะแยกให้ออกนะคะว่าไหนเป็น ใจความสำคัญกับพลความนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ต่อไป นะคะเด็กๆนี่คือ นี่คือข้อปฏิบัติ เราก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะมีทั้งหมดกี่ข้อคะ มีที่ช่วยทำย่อหน้ามีทั้งหมดกี่ข้อคะเด็กๆหมด มีทั้งหมดกี่ข้อคะ มีทั้งหมด ไม่มีใครตอบเลยมีทั้งหมดกี่ข้อคะ
สี่ ค่ะ สี่ข้อค่ะ
เท่าไหร่คะลูก 5 ข้อใช่ไหมคะ
ข้อ
ของการอ่านจับใจความมีทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะ มาดูข้อที่หนึ่ง อ่านผ่าน โดยตลอดเพื่อให้รู้ว่าเรื่องที่อ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ นี่คือเป็นข้อปฏิบัติในการอ่านจับใจความอันที่สองคือ เมื่ออ่านจบแล้วให้จำแนกข้อเท็จจริงและข้อที่เห็นจากเรื่องที่อ่านนะคะพออ่านผ่านๆแล้วเราก็ มาจำแนกว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริงว่าข้อไหนเป็นข้อคิดเห็นจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่สามอ่านให้ละเอียดอีกครั้งเพื่อทำความเข้าใจเรื่องที่อ่าน เราอ่านผ่านๆไปแล้วใช่ไหมคะอ่านจบแล้ว มาอ่าน ละเอียดอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะอีกหนึ่งครั้งทำความเข้าใจกับเรื่องที่อ่านอย่างเช่นเราอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของคำศัพท์อาจจะมีสำนวนเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่เขียน เรียบเรียงใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านด้วยสำนวนภาษาของตัวเองใช่ไหมคะ อ่านผ่านเสร็จแล้วเราก็ แล้วอ่านให้ละเอียดแล้วเราก็ ละเอียดเสร็จแล้วเราก็มาเขียนให้ ใจความสำคัญของเราโดยเป็นภาษาของเราเองใช่ไหมคะอันนี้คือ ข้อที่สี่นะคะเด็กๆต่อไปข้อที่ห้าพอเขียนเสร็จ ก็อ่านทบทวนเพื่อตรวจ สอบว่าถูกต้องหรือไม่อีกนะคะเพื่อความถูกต้องว่าเราเขียนถูกต้องไหมสระถูกต้องไหมวรรณยุกต์ถูกต้องไหมคำไหนตก เราลืมใส่สระอะไรบางคำ การทบทวนนะคะอีกหนึ่งครั้ง ในการอ่านจับใจความสำคัญ นะคะ ไปมาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆเห็นไหมคะนี่คือตัวอย่าง นะคะ นี่คือตัวอย่างใจความสำคัญในเรื่องของค้างคาวนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ อ่านให้เชื่อฟังหน่อยสิคะว่า มีเนื้อเรื่องว่าอย่างไรบ้างอ่ะอ่านหนึ่งคนขอนัดดีพรอ่านให้เชื่อฟังอีก หนึ่งรอบใน เรื่องของค้างคาวลองอ่านให้เชื่อฟังหน่อยสิคะลูกนัดดีพร
ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มันสามารถ บินผาดโผน
ชวัด เฉวียว
ฉวัด เฉวียวไปมาโดยไม่ต้องพึ่งสายตา สัญชาตญาณพิเศษ
พึ่งสายตามันอาศัยเสียง
เมา ซึ่ง สั้นและรวดเร็ว เมื่อสัญชาตญาณไปกระทบสิ่งกีดขวางด้านหน้าก็จะสะท้อนกลับเข้ามา ทำให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้า มันก็จะหลบเลี่ยงได้ แม้แต่สายโทรศัพท์ที่ระโยง ระยางเป็นเส้นเล็กๆ คลื่นเสียงก็จะไปกระทบแล้วสะท้อนกลับเข้าหูของมันได้ ไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่จะสามารถรับคลื่นสะท้อนกลับได้ในระยะใกล้ แต่ค้างคาวทำได้และบินวนกลับได้ทันท่วงที
ให้เชื่อขอเพื่อนอ่านอีกหนึ่งคนน่ะสิรินันท์ลองอ่านให้เชื่อฟังหน่อยสิคะเนื้อเรื่องมีว่าอย่างไรคะลูกเนื้อเรื่อง สิรินันท์เปิดกล้องค่ะเปิดไมค์ค่ะลูกสิรินันท์
ค่ะ
ดังๆเลยค่ะลูก
อ่านนะเชอร์
อ่านเลยค่ะ
ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มันสามารถบินผ่านโผน ฉวัดเฉวียนไปมา ได้โดยไม่ต้องพึ่งสายตา มันอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง โดยค้างคาวจะส่งสัญญาณพิเศษ ซึ่งสั้น และรวดเร็วเมื่อสัญญาณกระทบสิ่งกีดขวางด้านหน้าจะสะท้อนกลับมาทำให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้า มันก็จะบินหลบเลี่ยงได้ แม้แต่สายโทรศัพท์ที่ระโยง ระยางเป็นเส้นเล็กๆ คลื่นเสียง ก็จะไปกระทบแล้วสะท้อนกลับเข้าหูของมันได้ ไม่มีสัตว์ชนิดไหน ที่สามารถ รับคลื่นสะท้อนกลับได้ในระยะใกล้ แต่ค้างคาวทำได้และบินวนกลับได้ทันท่วงที
นี่นะคะเรายังไม่รู้ว่านะคะตรงไหนเป็นใจความสำคัญใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องใช่ไหมคะเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับค้างอะไรคะ ค้างคาวใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูนะคะ ว่า เด็กๆมาดูว่าวิธีการสรุปความนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ มีใครใช่ไหมคะอันดับแรกมีใครทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็ผลใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะวิธีสรุปความจากในเรื่องที่เด็กดูไปเมื่อกี้นี้ใครในที่นี้ก็หมายถึงอะไรคะเด็กๆหมายถึงค้างอะไรคะ ค้างคาวใช่ไหมคะค้างคาวทำอะไร ค้างคาวทำอะไรคะเด็กๆค้างคาวออกอะไรคะ
ออกหากิน
ออกหากินเมื่อไหร่ค้างคาวออกหากินเมื่ออะไร
ตอนกลาง
ตอนกลางคืนค่ะ
กลางคืน
ตอนกลาง คืนใช่ไหมคะอย่างไรก็คือ
โดยไม่ใช้สายตาแต่อาศัย
ใช้ แต่
อาศัย
เสียง
อาศัย
เสียง
สะท้อน
เสียง
สะท้อนกลับ
ค่ะ
สะท้อนกลับของตัวมันเอง
ตัวเอง
ใช่ไหมคะเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรคะ เขา
สามารถหลบหลีก
สามารถหลบ
สามารถ
สิ่ง
หลีกกีดขวางได้
ขวางได้
หลบหลีกสิ่งที่กีดขวางได้ใช่ไหมคะอันนี้คือวิธีการสรุปความใช่ไหมคะวิธีการสรุปความต่อไปมาดูใจความสำคัญของเรื่องใช่ไหมคะพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราอันนี้ก็คือเป็นวิธีการสรุปความใช่ไหมคะ พอเราวิเคราะห์เสร็จเราก็มาดูเกี่ยวกับใจความสำคัญใจความสำคัญนะคะก็จะบอกว่าใจความสำคัญของเรื่องค้างคาวมีดังนี้ค่ะ ค้างคาวจะออกหากินในตอนกลางคืนใช่ไหมคะค้างคาวจะออกหากินในตอนกลางคืนใช่ไหมคะโดยไม่ต้องอาศัยสายอะไรคะสายตาแต่จะอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเองทำให้อะไรคะทำให้หลบหลีกสิ่งที่ กีดขวางใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ เป็นใจความสำคัญของเรื่องนี้เด็กค่ะดูว่า ใจความสำคัญของมันจะอยู่ส่วนไหนคะอันนี้ดูนะค้างคาวจะออกหากินในตอนกลางคืนโดยไม่ต้องอาศัยสายตา แต่จะอาศัยสิ่ง แต่จะอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเองทำให้หลบหลีกสิ่งที่ กีดขวางได้
เชอร์กระตุกค่ะ
เด็กมาดูว่าข้อความที่อยู่ตรงนี้มันจะอยู่ส่วนต้นส่วนกลางหรือว่าส่วนท้ายนะคะเด็กๆดูนะคะ
เชือสาวกระตุก
กลับมาดูนะคะตรงนี้อาจจะไหมคะ
เชือสาวกระตุก
อะไรคะ ตรงไหนคะ
กระตุกเชือกระตุก
เสียงเชอร์กระตุกค่ะ
เห็นไหมคะ
กระตุกค่ะกระตุก
ยินไหมคะลูก
ได้ยินค่ะแต่ว่ามันกระตุก
โอเคเดี๋ยวเจ๊จะลองคาบต่อไปเดี๋ยวเจ๊จะลอง
ถาม
นะลองไปก่อนนะคะลูก
ถ้าหนูไม่เข้าใจหนูถามป้าได้นะรู้เปล่า
เห็นไหมคะ
โอเคนะ
ตรงไหนเป็นใจความสำคัญของมันเห็นไหมคะมันอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ตรงไหน
ใจความสำคัญ
มีทั้งส่วนไหนคะอันดับแรกคือข้อความประโยคนี้ค้างคาวออกหากินในเวลาตอนกลางคืน ดูค้างคาวจะออกหากินในเวลากลางคืนนั่นคืออยู่ในส่วนไหนบ้างอันนี้คือในส่วนอะไรคะ
ค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน
อะไรก่อนคะ อะไรก่อนเนี่ย อะไรก่อนคะเนี่ยส่วนอะไรก่อน
ค้างคาวออกหากินเวลากลางคืน
อะไร ความสำคัญอยู่ในส่วน อะไรคะลูก มีส่วนต้นส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายส่วนไหนคะ
ไทยค่ะ ค้างคาว
ส่วนต้น
กับกลางคืน
ประโยคแรกนี้คือค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน เป็นใจความสำคัญที่อยู่ในส่วน ต้นใช่ไหมคะส่วนต้นจะมีทั้งส่วนต้นส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายดู
ส่วนต้น
ค้างคาวเป็นสัตว์ ที่ออกหากินในเวลากลางคืนอันนี้ก็คือความสำคัญที่อยู่ในส่วนต้นต่อไปมาดูประโยคต่อไปคือ โดยอะไรคะโดยไม่ต้องอาศัยสายตาแต่จะอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง ไปโดยไม่ต้องอาศัยสายตา โดยไม่ต้องอาศัยสายตา โดยไม่ต้องอาศัยสายตา คะ นี้ คือส่วนต้นใช่ไหมคะ ไป ทำให้หลบหลีกสิ่งที่ ขวางทำให้หลบหลีกสิ่งที่กีดขวางใช่ไหมคะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นใจความสำคัญนะคะอันนี้ก็คือ แสดงว่า ใจความสำคัญของมันอยู่ที่ส่วน ต้นใช่ไหมคะแสดงว่าใจความสำคัญของมันอยู่ที่ส่วนต้น ส่วนกลางหรือว่าส่วนท้ายก็ได้ใช่ไหมคะเด็กๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ส่วนต้นส่วนกลางแต่เนื้อความของค้างคาวนะคะ อยู่ในส่วนต้นนะคะค้างคาวที่ออกหากินในเวลากลางคืน ต้องพึ่งสายตามันอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเองนะคะ นี่ก็คือเป็น ใจความสำคัญที่อยู่ในส่วนต้นนะคะไม่ได้อยู่ส่วนท้ายส่วนกลางนะคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆเข้าใจไหมคะวันนี้อ่าน ใจความสำคัญเด็กๆจะสับสนนะระหว่างใจความสำคัญกับพลความใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ตรงไหน ทบทวนตรงนี้อ่านมาดูใหม่ ทบทวนที่เราเรียนไปนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญ สามารถอ่านได้ทั้งออกเสียงเขียนไปนะคะการอ่านจับใจความสำคัญสามารถอ่านได้ทั้งออกเสียงและอ่านในใจ เพราะ อะไรคะเป็นการอ่านเพื่อหาอะไรคะเพื่อหาส่วนที่สำคัญของเรื่องใช่ไหมคะ เพื่อหาส่วนที่สำคัญของเรื่อง ที่เรียกว่าใจความหรือว่าใจความสำคัญนะคะ ตรงกันข้ามกับพลความนะคะตรงกันข้ามกับพลความนะคะพลความ พลความก็จะหมายถึงส่วนที่ไม่สำคัญ อาจจะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าหรือว่า ท้ายส่วนต้นหรือว่าส่วนกลางนะคะคือของย่อหน้าอื่นก็ได้อันนี้คือพลความนะคะ ไปข้อปฏิบัติ มีทั้งหมด5ข้อเมื่อวานได้รู้จักไปแล้วข้อปฏิบัติมีทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะ ข้อปฏิบัติ1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5มีทั้งหมด5ข้อนะคะอันนี้คือ อ่านจับใจความสำคัญ นะคะตัวอย่างชื่อก็ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ ตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ เข้าใจไหมคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆ เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ เรื่อง
จับใจความสำคัญค่ะ
การอ่านจับใจความสำคัญ
และข้อปฏิบัติ
โดยมีข้อปฏิบัติ5ข้อใช่ไหมคะโดยมีข้อปฏิบัติ5ข้อนะคะต่อไปนะคะเด็กๆคนไหนที่ไม่เข้าใจไหมคะ
และ ใช่ค่ะ
ไม่เข้าใจไหมคะลูก ที่ไม่เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจคะ
ใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไหมคะทบทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะการอ่านจับใจความสำคัญหมายถึง การอ่านที่ ค้นหา สาระ ของเรื่องหรือ ของหนังสือแต่ละเล่มที่เป็นส่วนใจความสำคัญและส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่องนั้นนะคะแต่ใจความสำคัญหมายถึง ข้อความที่มีสาระคุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหรือย่อหน้านั้นนะคะ เวลามันจะไปนะคะเด็กๆเชื่อจะออกแล้วก็เข้าใหม่นะคะ จะออกแล้วก็เข้าใหม่นะคะลูกเวลามันจะตัดไปแล้วนะคะเดี๋ยวชื่อจะออกก็เข้าใหม่นะคะเด็ก
ค่ะ
ๆนะคะ ลูก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยคนที่เข้ามาแล้วไม่ชอบเปิดกล้องเนี่ยคนที่เข้ามาแล้วไม่ชอบเปิดกล้องเลยค่ะลูก
หนูเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะเชอร์
เนี่ยไม่เปิดกล้องเลยเวลา การวชิรวิทย์ศิรินันท์ ริรัตน์เนี่ยไม่เปิดกล้องเลยเข้ามาแล้วไม่เปิดกล้อง
น้ำอยู่เชอร์หนูเปิดกล้องไม่ได้
ไม่เปิดไม่ได้
หนูซิงส่องอยู่ หนูซิงส่องอยู่
จะออกแล้วเข้าใหม่นะคะเด็กๆ